สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Rags to Riches ของเรากันอีกแล้ว เย้ ฮัวคินเป็นไรอะ ฮัวคินปวดห้องน้ำให้ฮัวคินได้ไปเข้าห้องน้ำ โอ้โห ช่างเป็นอะไรที่โรแมนติก คนหนึ่งเข้าห้องน้ำคนหนึ่งอาบน้ำ เฮ้ย ไม่รักกันจริงทำไม่ได้นะเนี่ย ว่าบาป หลังจากที่ episode ที่แล้วเราได้ทำการปรับปรุงร้านอาหารของเราใหม่นะ ให้กลายเป็นร้านอาหารที่แบบว่าสุดสวยสวยมากขนาดนี้ ใครยังไม่ได้ไปดูไปดูนะจ๊ะ episode ล่าสุด หรือว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูตั้งแต่แรกก็ไปดูตั้งแต่แรกเลย การที่มันมาถึงร้านที่แบบว่ามีความสวยหรูโก้เก๋อย่างนี้ได้เนี่ย มันบอกเลยว่าไม่ธรรมดา คือมันผ่านเรื่องราวมากมายเว้ย จริงๆ คือมันแบบ มันผ่านเรื่องราวมากมายจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ก็มาโผล่เป็นร้านอาหารแบบนี้เลยไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่นะ นั่นแหละ ใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูกันนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้ชาลีของเราก็ต้องทำการแบบว่าเดี๋ยวตอนนี้สภาพทุกอย่างดูดีมาก คือเราอ่ะอยากจะให้ชาลีอ่ะได้มีลูกนะ เรารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตชาลีเนี่ยมันง่ายเกินไป แต่ด้วยความที่ชาลีเนี่ยมีลูกเองไม่ได้ คือเพราะว่าชาลีเป็นผู้ชายถูกต้องไหม แต่ว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ชาลีมีลูกได้ก็คือเราเข้าไปในโหมด cast แล้วเราก็ไปปรับให้ชาลีสามารถท้องได้อะไรเงี้ย แต่เราว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ผิดธรรมชาติ เพราะว่าเราตั้งใจให้ชาลีเป็นผู้ชายมาตั้งแต่แรกนะ การที่ผู้ชายมีลูกได้นะมันผิดสรีรวิทยาไปหน่อย เราก็อาจจะ adopt เด็กมาเลี้ยงนะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่าการที่เข้าไปปรับในโหมด cast ก็นั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา รับเลี้ยง ไม่ใช่รับเลี้ยง <laughs> รับเลี้ยงเด็กที่อยู่ในวัยเบบี้ใช่ไหม ที่เป็นเด็กที่เป็นทารกอยู่ในเปลอ่ะ อันนั้นน่ะมันจะเลี้ยงยาก เพราะรู้สึกว่าเราจะไม่สามารถเอาลูกมาที่นี่ได้นะ ที่ร้านอาหารน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาลูกมาเลี้ยงที่ร้านอาหารได้น้องต้องเป็นอยู่ในวัย toddler น่าจะดี แต่ว่าทีเนี้ยทุกคนคือเราอ่ะไม่มีพื้นที่ที่จะใส่เตียงนอนให้น้องเลยเว้ย เดี๋ยว เราจะต้องเตรียมที่นอนให้น้องหน่อยดีกว่า คือว่า เราก็อาจจะต้องทำเป็นอย่างนี้แทนนะ ก็คือแบ่งเป็น2ห้อง เพื่อที่จะได้ห้องหนึ่งจะได้เป็นห้องของเด็ก คือจริงๆแล้วเด็กอ่ะมาอยู่ในห้องเดียวกับเราก็ได้แหละ แต่เราว่ามัน ไหนๆชาลีก็มีตังค์แล้วนะ เราก็อยากจะให้ลูกของเราได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ถูกต้องไหมคะทุกคน ส่วนนี้ที่เราจะทำเป็นห้องเด็กนั้น เราจะรับเลี้ยงเด็กวัย toddler ใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีเตียงที่เป็นเตียงเด็กอันเล็กๆอ่ะ มีแต่เตียงสีแบบ ฉูดฉาดทั้งนั้นเลย เห็นแล้วก็ท้อใจ เอาสีส้มไปแล้วกันนะหนู แล้วเราก็จะต้องซื้อของเล่นให้ไอ้นอนด้วย เราต้องให้ลูกเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีหน่อยนะ ด้วยการซื้อของเล่นเยอะๆไปเลยจ้า เราก็ซื้อของเล่นที่น้องจะเล่นได้ ยันโตไปเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญมากเลยก็คือ ชั้นวางหนังสือให้น้อง พอตตี้วางตรงนี้ละกัน เพราะในห้องไม่มีที่วางแล้ว <laughs> ห้องเต็มมาก เต็มที่สุด นี่ น่ารักอ่ะ น่ารักไหมทุกคน ติดไฟด้วยเดี๋ยวน้องนอนฝันร้าย ขอไฟแจ่มๆสักดวง นี่ โอ้โห สุดสวย แล้วเราก็จะกด รับเลี้ยงเด็กเลย ถึงแม้ว่าเราจะมีตังค์ไม่เยอะ แต่เราต้องมีทายาทมาสืบทอดตระกูลถูกต้องไหม ก็คือค่าเสียหาย 1,000 เร็วๆ เอ้า ทำไม กดไม่ได้ แง่ งั้นเดี๋ยวเราเมื่อกี้กดแล้วมันไม่ได้ เราจะให้ฮัวคีนกลับไปอยู่ที่บ้านก่อนแล้วกัน แล้วว่าเราก็ค่อยกดอีกทีหนึ่ง ดีไหม ดี นี่ไงได้แล้วทุกคน เรามารับเลี้ยงเด็กกันดีกว่า เราไม่แน่ใจว่าเราอยากได้เด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงอ่ะ สุ่มเอาละกันนะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง เย่ คนนี้เลย คนนี้เลย <laughs> เป็นการสุ่มที่ดีไหมทุกคน เราว่ามันก็ work อยู่นะ นี่ได้แล้ว adoption complete ก็คือการรับเลี้ยงของเรา เด็ก ไม่ใช่เด็กสมบูรณ์ <laughs> การรับเลี้ยงของเราเสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ เด็กที่เรารับมาเนี่ย จะตั้งชื่อว่าอะไรดี เอาไงดี น้องชื่อว่าอะไรดี ชื่อแมรี่แล้วกัน แมรี่แบบนี้ แมรี่ที่ไม่ใช่ตัว Y แมรี่ ไอ้นอน ไอ้นอน ไง น่ารักน่ะ เย้ น่ารักที่สุด เราจะต้อง เอาน้อนไปไว้ที่บ้านนะ ดีใจในที่สุดวันนี้ชาลีก็มีอะไรทำ อะไรทำในที่นี้ก็คือเลี้ยงลูก เก่งมากๆ เก่งสุดๆไปเลย กลับมาถึงร้านอาหารของเรากันแล้วนะคะ ตอนนี้ อ้าว แล้วลูกไม่มาด้วยอ่ะ เราก็เอาลูกมาด้วยที่นี่สิ อุ้ยน้อนน่ารัก เดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้น้อนกันใหม่ดีกว่านะ เพื่อความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บันเทิง เรา plan outfit ใหม่ น้องแมรี่ของเรา น้องเป็นผู้หญิงนะ ก็ตามที่เราคิดเอาไว้เลย ชุดประจำวันของน้องเป็นยังไงบ้าง ชุดน้องน่ารัก คือน้องแบบน่ารักมาก น้องใส่เสื้อนี้ ใส่กระโปรงอันนี้ แล้วน้องก็ใส่รองเท้าที่มันแบบว่า น่ารักปุ๊กปิ๊ก งี้ ไอ้นอน ส่วนชุดทางการไม่มีอะไรในตัวน้องเข้ากันเลย ชุดทางการ เราว่าน้องใส่อันนี้ดีกว่า เงี้ไอ้นอน น่ารักอะชุดนอนนอน แล้วทำไมตอนนอนนอนต้องใส่แว่นตาด้วยอะไม่เข้าใจ น้องใส่สีฟ้าดีกว่า น้องเข้ากับสีฟ้า แล้วชุดพอดี้น้อง ขอแบบน่ารักเอ้ยนี่น่ารัก เอาเลยเอาเลยเอาเลย น่ารักอะชุดว่ายน้ำน้องเหรอ ชุดว่ายน้ำอันนี้น่ารักมาก ชอบมาก ว่ายน้ำรองเท้าไม่ต้องใส่ นี่ ส่วนชุดอากาศร้อน ชุดอากาศร้อนต้องใส่ตัวนี้ กระโปรงที่แบบว่า น่ารักสุดๆไปเลย เฮ้ย อันนี้น่ารัก ชอบชอบชอบน้องอยากใส่หมวกด้วยไหม มีหมวกให้น้องใส่ไหมง่ายนอน EP นี้ก็จะมีแต่การหวีดนอนนะ นอนน่ารักอะ่ะ มากลับมาอยู่ที่บ้านกันอีกแล้ว เดี๋ยว เอาวันนี้เราไม่ได้เปิดร้านเลย มัวแต่ไปรับลูกมาเลี้ยง เดี๋ยวเราจะ ให้ชาลี หยิบน้องขึ้นมา แล้วก็พาน้องขึ้นไปที่ห้องโฮคินโฮคินทำอะไร โฮคินไม่ได้ทำอะไรแล้ว โฮคินก็ยังสร้างความสกปรกรกรุงรังให้กับบ้านอีก แย่ที่สุด เดี๋ยวเราให้โฮคินไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ส่วนชาลีกับน้องแมรี่ ชาลีต้องสอนลูกเป็นอย่างดีนะ ลูกจะกลายเป็นแบบว่าลูกสาวที่สมบูรณ์แบบ perfect daughter อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าด้วยความรักของชาลีที่มีให้กับน้อง น้องจะเป็นเด็กที่น่ารักกุกกริก อ้าว น้องทำไมทำอย่างเงี้ย น้องไม่ชอบให้ใครสอนว่าให้ขอบคุณ ขอโทษน้อง ชาลีมอบความรัก hug lovingly ให้กับน้อง
Me Vinkoya.
เดี๋ยวเราให้โฮคีนสอน flashcard ให้น้อง น้องจะได้มีทักษะ ชาลีหิวข้าว ชาลีลงไป หาอะไรรับประทานก่อนดีกว่า ชาลีทำ grilled cheese เผื่อคนทั้งบ้านด้วยนะ ดู moment นี้สิทุกคน moment ที่เราแบบว่าเราคอยมานาน
Florini Pomble?
ในที่สุด
Ah.
ชาลีก็มีลูกมาสืบทอดตระกูลอีกแล้ว โฮคินต้อง comfort น้องก็คือการทำให้น้องรู้สึกสบายใจ แล้วโฮคินก็มาเข้าห้องน้ำ ส่วนน้องที่ว่างอยู่ถูกต้องไหมคะ น้องก็มาหาอะไรเล่นไปพลางๆ ระหว่างที่จุนพ่อทั้งสองกำลังทำธุระของตน เราต้องผัดเวรกันเลี้ยงลูกนะ โฮคินเสร็จแล้วมาหาอะไรกิน ส่วนชาลีโอ้ขึ้นไปเลี้ยงลูกดีมากน่ารักที่สุด แล้วชาลีก็ไปสอนลูกเล่น nesting block เป็นไง โถช่างเป็นภาพที่น่ารัก พ่อลูกหรรษา ลูกกำลังเรียนรู้ได้ด้วยดี งั้นเรายังไม่นอน ดูสิ คุณสามีก็เข้านอนแล้ว คุณชาลีก็คือสอนลูกเข้าห้องน้ำอยู่ก็โอเคนะคะ ไม่เป็นไร เราผัดกันเลี้ยงลูกนะ ในฐานะที่สามีของชาลีเป็นคนที่ไปรับลูกมานะ ฉันจะตื่นเลี้ยงลูกเองไม่เป็นไร น้องเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ชาลีอ่านหนังสือให้ลูกฟังเข้านอน ไปเร็ว ไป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 กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานจนจำไม่ได้ นานจนลืม นั่งนึกตั้งนาน จนลูกหลับก็ยังนึกไม่ออก กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่แท้ทรู เราว่าครั้งเนี้ย โฮคีนน่าจะได้ตื่นมาเปิดร้านก่อนแน่ๆเลย เพราะว่าชาลีเพิ่งได้เข้านอนอ่ะ ใช่แน่ๆ ต้องใช่แน่ๆ เพราะว่าตอนนี้8โมงเช้าแล้ว แล้วโฮคีนก็ ตื่นแล้ว เดี๋ยวงั้นเราให้โฮคีนเปิดร้านเลยละกัน จะได้มีอะไรทำนะ เพราะโฮคีนนี่คนว่างงาน แล้วโฮคีนก็ลงมา โอ้โห ทุกคน <laughs> ฝ่าพายุหิมะมาทำงานด้วยความยากลำบากสงสารมากเลยอะ คือมาทำงานนี่มันต้องยากขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ย เราไปไหนอีกอะ เข้ามาในร้านสิจ้า แล้วก็เหมือนเดิมเลยให้โฮคีนพูดให้กำลังใจพนักงานทุกคนในการทำงาน ทุกคนจะได้รู้สึกดีกับการทำงาน เอ้าน้อง ทำไมน้องโดนส่งไป daycare อะแย่จัง แง่ เราเลี้ยงลูกที่ร้านไม่ได้หรอ แย่อะ ลูกค้าเข้าร้านกันมาแล้ว โฮคินกับชาลีต้องมาช่วยกัน welcome ลูกค้าเข้าร้านหน่อยนะคะ ไปเร็ว หิมะก็ตก เมื่อไหร่จะหมดหน้าหนาว ทุกคนว่าลูกค้า จะชอบ ร้านอาหารที่เราทำใหม่ไหมอะ เราว่าต้องชอบแน่ๆเลย และทุกคนเป็นอะไรชอบขึ้นไป ข้างบน ร้านกันจัง อะ เดี๋ยว ลูกค้า จุดลูกค้ามาทำอะไรที่นี่จ๊ะ โอ้ย เราลืมล็อกประตู <laughs> เราลืมล็อกประตูนะ เดี๋ยวให้เขาลงไปเองแล้วกัน โอ้โห ทุกคนเข้ามาในนี้กันหมดเลย ไม่นะ หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ ออกไป ออกไปให้หมด ลงไปให้หมด ก็คือไอคนนี้มันไม่ลงสักทีเราก็เลยล็อกประตูตรงนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันลงไปไม่ได้ จะทำไงให้มันลงไปดีวะ ก็ต้องรออย่างเดียวนะ รอเท่านั้น เปิดร้านครั้งหน้าเราต้องไม่ลืมล็อกบ้านแล้วนะ ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ ทุกคนขึ้นมาวอลแวร์จอแจบนบ้านเรากันหมดเลย <laughs> ก็น่าเกลียดเลย นี่มันบ้านฉันนะ พวกหล่อนขึ้นมาทำอะไรกัน เฮ้ย ทุกคนลงไปกันหมดแล้ว ทุกคนลงไปกันหมดแล้ว โอ้ my god วันนี้ที่รอคอย Lock door for everyone but household member นี่ทุกคนจะได้ไม่ต้องขึ้นมา ลงกันไปหมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช่แน่นอน แม่ เหนื่อยเหลือเกิน นี่ที่นั่ง outdoor ร้านเราเวอร์มากทุกคน นี่ทุกคนที่นั่ง outdoor ร้านเราเวอร์มาก อะ มาจูบกันต่อหน้าต่อตาฉันได้ยังไง นี่มันเวอร์มาก นั่งกินข้าว ท่ามกลางแบบว่าหมู่มวลดอกไม้มากมาย และบรรยากาศหิมะตกที่แบบว่าสุดแสนจะสวย เดี๋ยวสุดแสนจะสวยงาม <laughs> ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว คือร้านเราแบบสวยจนลิ้นพันกันอะ ต้องสวยขนาดไหน เราว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการ ปรับปรุงร้านอาหารอีกครั้งหนึ่งแน่ๆ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าร้านเนี้ยคือมันแคบมากเลยแล้วซิมมันเดินชนกัน แล้วมันก็จะเกิดอาการ glitching ถ้าใครงงว่า glitching คือไง คือมันจะแบบเดินด้วยท่าทางแปลกๆ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม คือร้านมันแคบมากเลย มันก็เลย glitching อย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำการปรับปรุงร้านให้มันกว้างกว่านี้ อาการ glitching มันก็จะหายไปนะ ซึ่งก็น่าจะดีกว่านี้ เดี๋ยวรอมีตังเก็บมากกว่านี้สักหมื่นสองหมื่นหน่อย ก็คือเราอ่ะ ก็คงจะเป็นเศรษฐีไม่ได้หรอกจากการทำร้านอาหาร เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าเราปรับปรุงร้านอาหารไม่หยุดเลยเว้ย <laughs> ปรับปรุงทุกไตรมาส พอเราแบบเริ่มมีเงินขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย เอาละ คิดแล้วว่าจะปรับปรุงร้านอาหารยังไงดีอะไรเงี้ย คือแบบเหมือนชาตินี้ไม่มีทางที่จะรวยขึ้นได้เลย เพราะมัวแต่ปรับปรุงร้าน ปรับปรุงไม่หยุดเลย แล้วปรับปรุงแต่ละทีแล้วก็ค่อนข้างใช้เงินเหมือนกันนะ เพราะว่าร้านเราต้องแบบว่าสวยสุดๆอ่ะ อุ๊ย มีลูกค้ามานั่งตรงนี้ด้วยอ่ะ เห็นไหมทุกคนเราบอกแล้วว่า จะมีคนมานั่งตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นมุมที่สวยสุดๆเลยในร้านเรา เอ๊ะ มุมนั่งเล่น มุมนั่งรอ มันทำมาแล้วได้ใช้จริงๆทุกคน เป็นไงบ้างร้านเปิดมา9ชั่วโมงแล้ว เปิดอีกสักแป๊บหนึ่งละกัน ยังไม่รีบ แล้วทุกคนเป็นไรกัน <laughs> ดูดิ ทุกคนไปขุดหิมะกันทำไมอ่ะ ทั้งลูกค้าทั้งลูกน้อง ขุดกันไม่หยุดเลยนะ งงมาก เฮ้อ เออ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ โอ้ my god holy crap oh my god โอ้ไม่ ไม่ มาตายอะไรตอนนี้ ไม่ ตายตอนนี้มันไม่สดชื่นเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณมาตายตอนนี้ มันช่างเป็นอะไรที่แบบว่ารบกวนการกินของคนอื่นที่สุด เพราะว่าคนอื่นเขากำลังกินข้าวอยู่แล้วคุณมาตาย งงไหม แล้วทุกคนก็ต้องออกมามุงอะ ทุกคนดูเป็นแบบไทยมุงกันหมดเลยอะ ดูเอาเหอะ ลูกค้ากี่คนต่อกี่คนในร้านก็มามุงดูกันหมดนะ ไปทุกคน กลับสู่สถานการณ์ปกติกันได้แล้ว เราว่าเราลืมสิ่งที่เรียกว่าถังขยะแน่ๆเลย ชัดเลยว่าลืม เอาไป2ถังเลย เพื่อความปัง หัวคีนไปไหน ลูกค้ายังออกไม่หมดร้านเลย นางลุกอีกแล้ว เอา แล้วนี่ก็ยังโศกเศร้ากันไม่หายอีกเหรอหรือไง ชัดเลยว่ายังโศกเศร้ากันไม่หาย เลิกเศร้ากันได้แล้วไหมอ่ะ คือแบบ เข้ามากินอาหารกันได้แล้ว ชาลี ชาลีไม่ ไม่ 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 ญาติใครคะคุณวิกเตอร์บอกเลยว่า ทำลายทิ้ง นี่ปล่อยวิญญาณไป แล้วเราก็เก็บสิ่งนี้เอาไว้ทุกคนจะได้เลิกคร่ำครวญ แล้วก็มากินอาหารกันสักทีนะ เนี่ย แล้วก็เศร้าเลยอ่ะ อย่างแย่ คือแย่จริงๆนะ มาตายอะไรกันตรงนี้ครับเนี่ย โห ทุกคนดูดิ ลูกค้ามันมาบ่นว่าที่นี่ได้อาหารช้ามาก ก็ดูมันมัวแต่ออกไป แล้วก็ไปคร่ำครวญกับคนตาย ช้าก็ไม่แปลกไหมอ่ะ เราว่าเราปิดร้านเลยดีกว่าเราลำไยแล้วนะ <sighs> วันนี้ได้กำไรทั้งหมด 2,319 ส่วนลูกน้องทุกคนก็ การทำงานอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค แม่ น้อง เอาน้องกลับมาอยู่ที่นี่ไม่ได้เหรอ เราว่าเราน่าจะต้องส่งใครสักคนกลับไปรับน้องนะ เอาชาลีกลับไปรับน้องแล้วกัน เราต้องให้ชาลีกลับไปที่บ้านเพื่อไปรับน้อง โอ้โห แล้วดูเส้นทางสุดแสนจะยาวไกล น้องกลับมาแล้ว น้องสภาพแย่มาก น้องต้องโดนพาตัวไปแน่ๆเลยไม่นะ เฮ้ย ก็น้องไปอยู่ daycare มา น้องอ่ะสภาพแย่มาก ไปน้องไปหยิบอะไรกินก่อน โอ้ไม่ น้องต้องโดนพาตัวไปแน่ๆเลย เราจะไม่ยอมให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นเด็ดขาด คือน้องไป daycare แล้ว โธ่ อยากจะร้องไห้ ไม่ ทุกคนเป็นพยาน เราส่งน้องไป daycare แต่น้องกลับมาสภาพแย่ทุกด้านเลย แล้วเราสมควรที่จะต้องโดนให้น้องเอาตัวไปไหมวะ เราสมควรได้รับอะไรแบบนี้ไหม คนที่ควรโดนด่าคือใครรู้ไหม daycare มันเอาลูกเราไปแล้วมันก็ไม่ดูแล ทุกคนจำไว้นะ อันนี้แค้น อันนี้แค้นมาก ถ้ายังไงก็ขออนุญาตไปนั่งแค้นเงียบๆคนเดียวก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว